แชร์ผลลัพธ์ปิดการขาย เผยเบื้องหลังกว่าจะปิดการขายอาคารพาณิชย์ 3 คูหาถนนสุริวงศ์ซอยพัฒนา หลังโรงแรมแมริออตวันนี้ได้ปิดการขายลงเรียบร้อยแล้ว มีการเซ็นสัญญาวางมัดจำกันแล้ว แปลงนี้เจ้าของฝากเราขายมานานตั้งแต่ปี 2019 ตอนเริ่มโควิดใหม่ๆ แต่ราคาตอนแรกตั้งไว้ที่ 48 ล้าน เป็นอาคารพาณิชย์ 4 ชั้น 3 คูหา ตั้งอยู่ถือว่าใจกลางธุรกิจย่านสุริวงศ์กลุ่มธุรกิจเพชรพลอย เศรษฐกิจมันถดถอยขายยากเพราะโควิด จึงลดราคาลงมาเหลือ 42 ล้าน แล้วเศรษฐกิจมันก็ยังไม่ดีขึ้น ก็เลยลดลงไปอีกเป็น 39 ล้าน เมื่อ 5-6 เดือนที่ผ่านมานี่เอง จึงทำให้เราปิดการขายได้โบรกเกอร์ก็ทำการตลาดให้แยะทั้งออนไลน์และออฟไลน์ เพราะ เราเห็นว่าทรัพย์เนี่ยน่าจะเชียร์ขึ้นมันไม่แพงราคาก็เหมาะสม จึงปิดการขายได้ ในวันนี้คนซื้อก็วางมัดจำไปที่ 2 ล้าน และนัดโอนกันก่อนสิ้นปีในราคาที่ 36 ล้าน บริษัทนายหน้า Forbes ก็เตรียมเรื่องเอกสารสัญญาให้เรียบร้อยเป็นธรรม ทั้งสองฝ่ายทำให้ผู้ซื้อและผู้ขายได้รับความสะดวกสบายไม่เสียเวลาแคชเชียร์เช็คก็โชว์กันก่อน แล้วมีการตรวจสอบกันเรียบร้อยมาเจอกันก็วางกันได้เลยเพียง 20 นาทีเท่านั้นเองก็วางมัดจำเรียบร้อย ใช้บริการมืออาชีพมีแต่ได้รับความสะดวกสบายถูกต้องและยุติธรรมทั้งสองฝ่าย อาจารย์มัลลิกา กูรูอสังหา บริษัท Forbes Property ติดต่อสั่งซื้อ ขายมากที่สุดในประเทศไทยนะคะ